ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟสมุนไพรชั้นดี สามสิบหก ชนิดค่ะ ขึ้นชื่อว่าโรคภัยไข้เจ็บค่ะ คงไม่มีใครพึงประสงค์อยากเป็นอยากป่วยใช่ไหมคะ หากในเบอร์โทรศัพท์มือถือค่ะ เลขเจ็ดตัวหลังนะคะ ของคุณมีเลขศูนย์และเลขศูนย์นะคะ ประกบกับเลขตัวไหน คุณมีโอกาสป่วยเป็นโรคอะไร คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ขอเริ่มจากนะคะ หากเจ็ดตัวหลังในเบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะ มีเลขศูนย์ศูนย์ตามภาพเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ คุณมีโอกาสค่ะที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับระบบสมอง ระบบประสาท โรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง โรคเกี่ยวกับช่องท้องค่ะ เช่น โรคกระเพาะอาหาร โรคทางเดินอาหาร โรคเกี่ยวกับลำไส้เป็นต้นนะคะ เลขศูนย์ค่ะ ประกบกับเลขหนึ่งนะคะ กลายเป็นศูนย์หนึ่งหรือว่าหนึ่งศูนย์ค่ะ คุณมีความเสี่ยงนะคะ ต่อโรคไมเกรน นอนไม่หลับ ปัญหาด้านสายตา หรือว่าดวงตา โรคหัวใจ โรคเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง หรือว่าปวดข้อ คู่เลขศูนย์สองหรือว่าสองศูนย์นะคะ พลังเลขคู่นี้ค่ะ จะส่งผลให้ผู้ใช้นะคะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคภูมิแพ้ ระบบช่องท้องมีปัญหานะคะ เช่น ผู้หญิงใช้เสี่ยงต่อโรคระบบสืบพันธุ์ มดลูกรังไข่มีปัญหา เนื้องอก ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่ปกติ และอย่างเช่นผู้ชายนะคะ ผู้ชายมีโอกาสต่อมลูกหมากมีปัญหาเป็นต้นค่ะ คู่เลขศูนย์สามหรือว่าสามศูนย์ค่ะ เสี่ยงต่อการเป็นโรคประสาท โรคปวดหัวไมเกรน โรคเกี่ยวกับโพรงจมูก โรคเกี่ยวกับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ พลังคู่เลขศูนย์สี่หรือว่าสี่ศูนย์นะคะ ให้ผู้ใช้ค่ะ ระวังเกี่ยวกับสุขภาพ เรื่องโรคกระเพาะอาหาร โรคเกี่ยวกับลำไส้ กรดไหลย้อน โรคในช่องท้อง และระบบทางเดินอาหารค่ะ พลังคู่เลขศูนย์ห้าหรือว่าห้าศูนย์นะคะ ในเรื่องสุขภาพต้องระวังเรื่องเนื้องอก เบาหวาน ความดันค่ะ ไตและก็หัวใจมีปัญหา โรคกล้ามเนื้อ โรคมะเร็ง ซีสต์ในร่างกาย โรคที่หาสาเหตุไม่ได้ และยากแก่การรักษาจ้า คู่เลขศูนย์หกหรือว่าหกศูนย์ค่ะ พลังของเลขคู่นี้นะคะ ส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะ มีโอกาสเป็นโรคมะเร็งมดลูก รังไข่ เนื้องอก ประจำเดือนผิดปกติ โรคทางเดินปัสสาวะค่ะ ต่อมลูกหมาก โรคภูมิแพ้ ปัญหาหลอดลม ช่องคอ ทอนซิลอักเสบ ไทรอยด์ ระบบเลือดมีปัญหา และก็เบาหวานเป็นต้นจ้า พลังของคู่เลขศูนย์เจ็ดหรือว่าเจ็ดศูนย์ค่ะ เสี่ยงนะคะ โรคปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ กระดูกเส้นเอ็นไขข้อ ถ้าอาการรุนแรงค่ะ ถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ซึมเศร้าค่ะ ความเครียดสะสม และก็ปัญหาระบบสมองค่ะ พลังเลขศูนย์แปดหรือว่าแปดศูนย์นะคะ ด้านสุขภาพส่งผลชัดเจนค่ะ เช่น ผู้ใช้มีอาการผิดปกติทางจิตใจ มีโอกาสเป็นโรคมะเร็ง และก็เนื้องอก มีโอกาสติดสิ่งเสพติดนะคะ เป็นสุราเรื้อรัง และก็ตับมักมีปัญหาจ้า คู่เลขศูนย์เก้าหรือว่าเก้าศูนย์ค่ะ ด้านสุขภาพนะคะ ผู้ใช้มักเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุลึกลับยากแก่การหาคำตอบค่ะ และนี่ก็คือภาพรวมนะคะ เมื่อเลขศูนย์ประกบกับเลขใดๆก็ตาม แล้วมีการเก็บสถิติว่าจะส่งผลให้ผู้ใช้ค่ะป่วยหรือว่าสุขภาพแย่ เชื่อก็ได้ค่ะ หรือไม่เชื่อก็ได้นะคะ ให้คุณกลับไปสังเกตเพื่อน สังเกตคุณพ่อคุณแม่ค่ะ สังเกตพี่น้องที่มีเลขเหล่านี้อยู่ว่าเขามีปัญหาแบบนั้นหรือไม่ แล้วค่อยตัดสินใจค่ะ ว่าความรู้ด้านพลังตัวเลขเป็นศาสตร์ที่ไม่ได้โมเมแต่อย่างใด เรียนรู้ให้มากค่ะจากผู้รู้จริงเรื่องตัวเลขนะคะ เพื่อนำความรู้ที่ได้มาปรับมาเลือกเบอร์โทรศัพท์ให้เหมาะสมกับตัวเรา เหมาะสมกับบุญบารมีของเราค่ะ ขาดสิ่งไหนนะคะ เติมสิ่งนั้นเพื่อส่งผลให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตามมานั่นเองละจ้า ก่อนจะจบคลิปในวันนี้นะคะ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะ ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ อย่าลืมกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปและก็สาระดีๆจากทางช่องของเรา ขอบคุณที่ติดตามและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะคะ กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ มีสมุนไพรถึง สามสิบหก ชนิดในซองเดียวค่ะ เช่น อะโวคาโด เชอร์รี่ มังคุด มะขามป้อมนะคะ เห็ดหลินจือ โสม งาดำ และส้มแขกเป็นต้นค่ะ กาแฟไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์ ไม่มีคอเลสเตอรอล และไม่มีครีมเทียมค่ะ มีอย. ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงถุงละ สองร้อย บาทเท่านั้นจ้า สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อแค่พิมพ์คำว่าสีทองคอฟฟี่ หรือติดต่อสอบถามนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง หก หก สาม เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สาม ห้า หก สอง กาแฟสีทองคอฟฟี่ กาแฟทางเลือกใหม่ ห่วงใยสุขภาพคุณค่ะ